สวัสดีค่ะทุกทุกคนกลับพบกับแม่หมอกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เนี่ยนะคะ แม่หมอก็มาพร้อมกับไพ่ทั้งหมดนะคะสามสำรับนะคะ ให้ทุกทุกคนนะคะ ได้เลือกได้เล่นกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้แม่หมอจะมาในหัวข้อที่เอาใจคนโสดนะคะคนไม่มีแฟนนะคะอ่าเราจะมาเปิดพลังงานของพวกคุณกันนะคะ ว่าพวกคุณเนี่ยจะได้พบรักในสถานการณ์แบบไหนนะคะ แล้วก็สถานที่แบบใดอ่าถ้าอยากรู้นะคะอ่าเรามาดูกันเลยดีกว่าว่าพลังงานดวงชะตาของคุณเนี่ยนะคะจะมีโอกาสมีแนวโน้มได้พบรักแบบไหนนะอ่ะก็มีไพ่ทั้งหมดนะคะสามสำรับให้ทุกๆคนได้เลือกกันเหมือนเดิมนะคะ เริ่มตั้งแต่นี้นะคะนี่นะทางซ้ายมือสุดนะคะเป็นสำรับที่หนึ่งค่ะ อ่าสำรับนี้นะคะ ตรงกลางเป็นสำรับที่สองค่ะ อ่าและทางขวามือสุดนะคะนี่นะสำรับนี้นะคะเป็นสำรับที่สามค่ะ ให้ตั้งจิตตั้งสมาธิอธิษฐานดีๆนะคะ แล้วก็เล็งมายังไพ่ได้เลยถ้าสะดุดตาดึงดูดกับไพ่สำรับไหนนะคะ ก็ให้เลือกสำรับนั้นได้เลย อ่าโอเค ถ้าเลือกได้แล้วนะคะ เราไปดูเฉลยพร้อมกันทีละสำรับเลยค่ะไป อ่าค่ะสำหรับคนที่เลือกสำรับแรกนะคะสำรับนี้นะเรามาดูกันเลยนะคะ ว่าคุณเนี่ยนะคะ แนวโน้มพลังงานดวงชะตาของคุณเนี่ยนะคะ มีโอกาสที่จะได้พบรักในสถานที่แบบใดนะคะ แล้วก็ในสถานการณ์แบบไหนนะอ่าก่อนอื่นแม่หมอขอดูพลังงานของชาวสำรับนี้ก่อนค่ะ ว่าพวกคุณเนี่ยนะคะ พลังงานของพวกคุณนะคะ เป็นยังไงบ้างนะ เออแม่หมอขอดูพลังงานของพวกคุณหน่อยค่ะ แม่หมอขอห้าใบค่ะ แม่หมอขอห้าใบค่ะ พลังงานของชาวสำรับนี้นะคะ พวกคุณเป็นยังไงบ้างคะ อ่า four four of pentacles นะคะสี่เหรียญนะ อ่า six of swords เอ่อ page of cups หนึ่งถ้วยนะคะ แล้วก็ eight of swords อ่าและ Queen of Wands โอ้โห พลังงานของ คนที่เลือกสำรับนี้เนี่ย ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมคุณถึงไม่มีแฟนนะคะ เออ เอาสิ คือ อ่ะ อย่างแรกเลยนะคะ คือพลังงานของไพ่สำรับนี้นะคะ คุณเป็นคนที่ค่อนข้างแบบว่า เออเหมือนเหมือนบางครั้งก็เหมือนปิดกั้นความรู้สึกตัวเองอะเนาะเออ บางครั้งก็เหมือนปิดกั้นนะคะ เป็นเป็นคนที่ค่อนข้างเข้าถึงยากนิดนึงนะในด้านของความรู้สึกนะคะ อาจจะแบบว่าใครที่พบที่เจอคุณอะไรเงี้ยเขาเขาอาจจะคิดว่าเออคุณดูเป็นคนเฉยๆอ่ะอืม เฉยๆนิ่งๆรู้สึกอย่างไรก็มักไม่ค่อยแสดงความรู้สึกตรงนั้นออกมาเหมือนเป็นคนเออเป็นคนเข้าจะจะว่าเข้าถึงยากไหมอะไรแบบนี้มันก็ไม่ขนาดนั้นแต่เป็นคนเหมือนกับว่าไม่เอออาจจะแบบว่าคนเดาไม่ออกว่าคุณแบบคิดยังไงหรือรู้สึกยังไงอะไรเงี้ยในบางครั้งนะเป็นคนที่ดูเหมือนเก็บเก็บความรู้สึกของตัวเองนะบางทีก็เหมือนทำอะไรก็ไม่ตรงกับใจเออแบบใจในใจอาจคิดอีกอย่างนึงอะไรเงี้ยเออเป็นคนเหมือนแบบ เก็บเก็บมาเก็บความรู้สึกอะไรเงี้ยเออในพลังงานของคนก่อนเนี่ยนอกนอกจากคุณจะเป็นคนที่เก็บความรู้สึกแล้วคุณอาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างเออในเรื่องของการเงินอะไรเงี้ยคุณอาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างใช้เงินเป็นนะค่อนข้างประหยัดมัธยัสถ์อะไรอย่างงี้เนาะเออเป็นคนที่ว่าโหกว่าเงินจะออกจากกระเป๋าของคุณเนี่ยมันมันยากมากๆเลยจะใช้จ่ายจะอะไรเงี้ยเออเออเป็นคนที่แบบเก็บอาจจะเก็บเงินอยู่อะไรแบบนี้ก็เป็นได้นะคะ อ่าคุณเป็นคนที่ มีมีคนเข้าหานะไม่ใช่ไม่มีนะเออ แล้วส่วนมากอ่ะแล้วเราแม่หมอเห็นนะคนที่เข้าหาคุณนะคะอาจจะเป็นคนคุณคุณมีเกณฑ์ที่จะแบบว่าชอบมีคนที่อายุน้อยกว่ามาอะไรอย่างเงี้ยมาเข้าหาคุณอ่ะเหมือนมามอบความสัมพันธ์ให้คุณแต่ว่าคุณอ่ะเหมือนเป็นคนกลัวอะไรแบบนี้เหรออืม คืออย่างที่บอกเลยคุณอาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างแบบว่าเก็บเก็บเนื้อเก็บตัวเก็บความรู้สึกอะไรอย่างเงี้ยนิดนึงคุณจะเป็นคนเหมือนขี้กังวลเหมือนขี้กลัวในอุปสรรคหรือปัญหาอะไรต่างๆอะไรแบบนี้เนาะเออ คุณก็เลยเหมือนกับแบบว่า ยังยังไม่ค่อยพร้อมที่จะเปิดใจรับใครอะไรแบบนี้เท่าไหร่แล้วก็แล้วก็เต็มใจที่จะอยู่คนเดียวเอออะไรแบบนี้เหมือนเหมือนกับว่าฉันยินดีที่ฉันจะอยู่คนเดียวฉันอยู่คนเดียวได้อะไรเงี้ยเป็นสาวโสดหนุ่มโสดที่ค่อนข้างมั่นอะไรเงี้ยนิดนึงเออแล้วชีวิตคุณการงานฐานะอะไรคุณก็อาจจะมั่นคงแล้วด้วยอะไรเงี้ยในขณะหนึ่งคุณก็เลยเหมือนกับแบบว่าไม่ไม่ค่อยที่จะไปไปแคร์หรือหรือสนอะไรเกี่ยวกับเรื่องความสัมพันธ์หรือความรักอะไรแบบนี้เท่าไหร่คือถ้ามีใครเข้ามาหาคุณอะไรเงี้ยคุณคุณเหมือนกับจะเป็นเหมือนกับแบบ เออ ถ้าเป็นผู้หญิงก็เหมือนเจ้าสาวกลัวฝนอะไรแบบนี้ได้ไหมเออแบบ แบบไม่ค่อยคิดหนักคิดนานกลัวเออกลัวความรักกลัวกลัวในการที่จะสานความสัมพันธ์กับใครอะไรเงี้ยในใจเหมือนกับยังยังยังถูกปิดกั้นอยู่ในเรื่องตรงนี้เออแล้วก็คือเหมือนยินดีที่ที่ชอบที่จะอยู่คนเดียวอะไรเงี้ยในในพลังงานนี้นะส่วนใหญ่มักเป็น คนที่โสดมานานแล้วด้วยนะเออ เออมักเป็นหนุ่มโสดคนโสดแบบโสดหนุ่มโสดสาวโสดที่แบบโสดจริงๆเลยอ่ะเออโสดมานานแล้วจริงๆเลยอะไรแบบนี้ก็เป็นได้อ่ะแล้วเดี๋ยวนี้นี่นะคะโอเคนี่ก็คือพลังงานของคุณนะ เรามาดูกันนะคะว่า แล้วคุณเนี่ย จะได้พบรักนะคะใน สถานการณ์แบบไหนนะคะแล้วก็เหตุการณ์แบบไหนเออ ที่จะทำให้คุณนะคะพบรักแล้วก็มีแฟนกับเขาสักทีอะไรเงี้ยเออหรือในบางคนอาจจะบอกว่าเออไม่มีก็ได้ไม่มีฉันก็อยู่ได้อะไรแบบนี้หรือเปล่าเออในบางคนนะคะโอเคแม่หมอขอห้าใบค่ะ ดูซิแนวโน้มดวงชะตาคุณนะคะมีสามถ้วยนะ มีเอ่ออัศวินถือดาบค่ะ มีเอ่อ อัศวินถือถ้วยว้าวหนึ่งดาบนะคะแล้วก็มี เอ่ออัศวินถือเหรียญโอเคมา คือแม่หมอมีความรู้สึกว่าคุณน่ะจะได้พบรักจากการเดินทางอะไรแบบนี้หรือเปล่าเออ จะได้พบรักกับการเดินทางการ การไปเที่ยวกันอะไรเงี้ยการไปเที่ยวกันการจัดงานเลี้ยงงานสังสรรค์เฉลิมฉลองอะไรเงี้ยอาจจะเป็นในงานแต่งงานกินเลี้ยงปาร์ตี้อะไรแบบนี้ก็ได้เออคุณอาจจะได้พบพบรักในสถานการณ์แบบนี้นะคะแล้วก็คือเหมือนกับว่าเป็นคือคือคุณต้องออกเดินทางนะเออ ในในสถานที่เนี่ยแหละค่ะในสถานที่นะแม่หมอว่าน่าจะเป็นในพวกงานงานปาร์ตี้งานเลี้ยงอะไรแบบนี้เออที่เป็นพวกงานเฉลิมฉลองอะไรเงี้ยจะจะเหมือนกับว่าพบพบรักกัน เนี่ยแหละในสถานการณ์ในสถานที่แบบนี้แหละเหมือนเหมือนกับว่าต้องมีการเดินทางเออต้องมีการเดินทางหรือว่าแล้วคนคนนั้นน่ะก็อาจจะแบบเป็นเป็นคนที่เขาค่อนข้างอยู่ อยู่คนละที่คุณอยู่ไกลจากคุณ คนคนนี้ถ้าเขาเข้ามานะเขาค่อนข้างจู่โจมจู่โจมเข้ามาแล้วตัดสินใจที่แบบเด็ดขาดเฉียบขาดเลยตัดสินใจแน่วแน่เลยว่าเขาเนี่ยนะคะต้องการที่จะมอบความสัมพันธ์แล้วก็ต้องการที่จะสานความสัมพันธ์กับคุณนะเออคนคนนี้แล้วเขาเป็นคนที่ค่อนข้างมั่นคงในความรักด้วยนะชาวสำรับเนี่ยค่ะแม่หมอรู้สึกว่าคุณน่ะจะจะได้พบรักกับจะจะได้ความรักอะจะได้รับความรักดีๆแล้วก็ความรักที่ค่อนข้างมั่นคงด้วยนะอืมจากแบบนี้ค่ะคนคนคนนี้นั่นแหละพอเขาเห็นคุณปุ๊บอะคือเขาจะจู่โจมแล้วก็เข้ามาแบบที่คุณไม่ทันตั้งตัวเลยก็ได้เหมือนเขาเหมือนเขาเป็นคนแบบเออฉันตัดสินใจทำอะไรแล้วฉันเลือกเธอแล้วฉันชอบเธอแล้วฉันก็เข้ามาเลยอะไรแบบนี้ก็เป็นได้เออนั่นแหละค่ะก็คือเหตุการณ์นะคะที่คุณอาจจะได้พบได้เจอกับกับคนรักของคุณนะคะก็ประมาณเออมีการเดินทางมีการเจอกันเนี่ยแหละในงานสังสรรค์งานเลี้ยงแล้วก็เอ้ยเกิดถูกใจกันเออถูกชะตากันแล้วก็ลุยเลยเออเขาก็ลุยเข้ามาหาคุณเลยอะไรแบบเนี้ยเออก็ประมาณนี้นะคะสำหรับชาวสำรับนี้ค่ะโอเค ก็น้อมรับพลังงานบวกๆกันไปเลยนะคะ เนี่ยแหละค่ะคือสถานที่และเหตุการณ์นะคะที่คุณจะได้พบรักนะ อ่ะ โอเควันนี้แม่หมอก็ต้องขอขอบคุณมากเลยนะคะสำหรับการเข้ามารับชมแม่หมอในวันนี้นะคะชาวสำรับที่หนึ่งนะแม่หมอก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ใดๆให้แม่หมอด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจเป็นค่าครูให้กันเล็กๆน้อยๆหรืออยากดูดวงส่วนตัวก็แอดไลน์เข้ามาได้เช่นกันนะคะเพื่อให้แน่ใจว่าเป็นพลังงานของตัวเอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตามวันเดือนปีเกิดนะคะโอเควันนี้แม่หมอก็ต้องลาไปก่อนนะคะก็ขอบคุณนะคะและสวัสดีค่ะชาวสำรับที่หนึ่ง อ่ะเดี๋ยวเราไปต่อกันที่สำรับที่สองเลยค่ะ สวัสดีค่ะชาวสำรับที่สองนะคะ นี่นะคนที่เลือกสำรับนี้นะคะ เรามาดูกันเลยนะคะว่าคนโสดคนไม่มีแฟนนะคะ คุณเนี่ยจะได้พบรักในสถานที่แบบไหนนะคะ แล้วก็ในในเหตุการณ์แบบใดเออเรามาดูกันเลย ก่อนอื่นแม่หมอขอดูพลังงานของพวกคุณก่อนนะคะ คนที่เลือกสำรับนี้นะ แม่หมอขอดูพลังงานของพวกคุณห้ามาค่ะมาดูกันเลย พลังงานของพวกคุณนะคะ ชาวสำรับนี้จะเป็นยังไงกันบ้างนะ อ่ะ ชาวสำรับนี้ระวังในเรื่องโรคของอาการปวดหัวนะ ความคิดมากวิตกกังวลอะไรแบบนี้ด้วยนะคะ อ่าพลังงานของชาวสำรับเนี่ย คุณเคยผ่านการ มีครอบครัวหรือว่าแต่งงานอะไรมาแล้วแบบนี้หรือเปล่าคะ เออเนี่ยดวงชะตาของคุณมีมีสี่ไม้อ่ะมีเหมือนเหมือนกับว่าเคยเคยผ่านการมีคู่มาแล้วหรือเปล่าแล้วเออแล้วตอนนี้ก็โสดอยู่อะไรเงี้ยหรืออีกในหนึ่งนะคะ ถ้าเกิดคนที่ไม่เคยมีครอบครัว คุณอาจจะมาจากครอบครัวที่ค่อนข้างอบอุ่นนิดนึงแล้วคุณอ่ะอาจจะใฝ่ฝันเนาะอาจจะใฝ่ฝันการที่อยากจะมีครอบครัวที่อบอุ่นแบบแบบนั้นนะเหมือนกับครอบครัวของคุณเลยอะไรแบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะเออ ชาวสำรับนี่ ในเรื่องการเงินคล้ายกับชาวสำรับแรกเลยนะคะ คุณเป็นคนที่ค่อนข้างเก็บเงินอยู่ใช้เงินเป็นนะเออเป็นคนเหมือนออกแนว ขี้เหนียวขี้งกอะไรแบบนี้หน่อยๆเออก็เป็นเรื่องที่ดีนะก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีใช้จ่ายอะไรคือต้องคิด แต่คุณต้องระวังในเรื่องของความเครียดความคิดมากวิตกกังวลอะไรแบบนี้นิดนึงเนาะระวังในในในเรื่องของปัญหาทางทางอาการของศีรษะอะไรอย่างนี้นะคะ เป็นโรคปวดหัวไมเกรนอะไรอย่างนี้ต้องระวังนะเออระวังให้ดีๆนะคะ ชาวสำรับเนี้ยคุณเป็นคนที่ค่อนข้างจะ เอ่อคิดไวคิดไวทำไวเป็นคนที่พูดไวอะไรเงี้ยคือแบบคิดอะไรก็พูดออกไปเลยบางบางทีอาจจะเร็วเร็วจนไม่ได้คิดไตร่ตรองอะไรแบบนี้ให้ให้ดีๆก่อนอันนี้ต้องระวังนะคะเออบางทีเราเราพูดเราทำอะไรไปอะไรแบบนี้เนอะแล้วมันอาจจะทำให้คนอื่นหรือคนรอบข้างอะไรเงี้ยรู้สึกไม่ดีอย่างนี้ก็เป็นได้นะคะในบางกรณีบางคนอาจเคยผ่านการแต่งงานมีครอบครัวมาแล้วนะคะ แล้วตอนนี้ก็คือยังโสดโสดอยู่เหรอเออหรือว่าก็น่าจะต้องโสดเนาะถึงได้แบบว่าเข้ามาดู เข้ามาดูเออหัวข้อนี้เนาะเออ หรือหรืออีกหรือในบางพลังงานถ้าพวกคุณยังไม่เคยถ้าเกิดว่ายังไม่เคยมีครอบครัวหรือผ่านการแต่งงานมาเลยคุณอาจจะใฝ่ฝันใฝ่ฝันถึงการมีครอบครัวที่ดีที่อบอุ่นในอนาคตอะไรเงี้ยคุณอาจจะมาจากครอบครัวที่ค่อนข้างอบอุ่นแล้วก็เติมเต็มมีความสุขอะไรเงี้ยคุณก็เลยเหมือนใฝ่ฝันอยากที่จะมีครอบครัวแบบนั้นนะคะอ่าโอเคนี่คือพลังงานของพวกคุณนะคะอ่ะมา ทีนี้ เรามาดูกันดีกว่านะคะว่าแนวโน้ม ดวงชะตาของพวกคุณเนี่ยนะคะ มีเกณฑ์ที่จะพบรักนะคะในสถานการณ์แบบใดแล้วก็สถานที่แบบไหนนะอ่ะแม่หมอขอห้าใบค่ะ ว้าวสี่ไม้อีกแล้วอ่ะ สี่ไม้ขึ้นอีกแล้วนะคะคุณจะได้พบรักแบบใดหรือว่าคุณเป็นคนที่มีครอบครัวแล้วเหรอ เออ คือแม่หมออยากจะบอกหรือว่า ถ้าคุณเคยแต่งงานหรือมีครอบครัวแล้วนะคะมันมีแนวโน้มที่ว่า คุณคุณและคุณและแฟนเก่าคุณนะคะที่อาจจะเคยสร้างครอบครัวด้วยกันหรือว่าเคยแบบว่า เออมีมีความสัมพันธ์กันอะไรเงี้ยเหมือนกับว่าจะได้วนกลับมาอืมวนกลับมา เจอวนกลับมาได้สร้างครอบครัวได้อยู่ด้วยกันอีกครั้งหนึ่งอะไรแบบนี้ก็เป็นได้อืม หรือว่าอาจจะเป็นคนที่ครอบครัวของคุณหาให้หรือว่าจัดสรรให้อะไรแบบนี้ก็เป็นได้นะคะถ้าในกรณีของคนที่ยังไม่มีครอบครัวอะไรเงี้ยเออถ้าเกิดว่าคนที่เคยผ่านการแต่งงานมาแล้วอ่ะคุณคุณน่ะคุณและเขาค่อนข้างมีโชคชะตาต่อกันแล้วคุณน่ะอาจจะมีเปอร์เซ็นต์สูงมากเลยที่ได้เวียนกลับมาได้ได้อยู่ร่วมกันได้เป็นครอบครัวกันเหมือนเดิมอีกแต่ว่าถ้าคนที่ยังไม่เคยแต่งงานอ่ะไม่เคยมีครอบครัวแล้วอันนี้แม่หมอจะขออ่านแบบโดยรวมเลยนะเพราะว่าคนที่เข้ามาดูเป็นแบบโดยรวมอะไรอย่างนี้นะแม่หมอก็ขออ่านกว้างๆเลยถ้าในกรณีคนที่เออบางคนบอกเอ้ยฉันยังไม่เคยแต่งงานเลยยังไม่เคยมีครอบครัวเลยอะไรแบบนี้นะคะคุณมีเกณฑ์ที่ว่าคุณน่ะ จะได้จะได้พบรักกับคนที่ครอบครัวของคุณเนี่ยจัดสรรให้หาให้อะไรเงี้ยเออเป็นเหมือนกับว่าคน คือคนนี้อาจจะรู้จักกับครอบครัวของคุณเป็นเป็นในเครือญาติเป็นญาติห่างๆกันอะไรเงี้ยเออแล้วก็คือแบบว่าเหมือนกับว่ามามาเจอกันอะไรแบบเนี้ยมาเจอกันแล้วก็คือครอบครัวเหมือนจัดสรร จัดสรรให้อะไรแบบเนี้ยก็เป็นได้เออ แล้วก็คือคือที่แน่ๆเลยอ่ะคนคนนี้จะเป็นคนที่คุณและเขามีดวงชะตาต่อกันอาจจะเป็นคู่เก่าๆกันในอดีตก็เป็นได้เออ แต่ว่า แต่ว่าถ้าถ้าในกรณีแต่ว่าในในตัวคุณนะแม่หมอรู้สึกว่า คุณคุณมีความอึดอัดนะเนาะถ้าถ้าในกรณีที่คนที่เคยแต่งงานแล้วอะไรอย่างนี้ใช่ไหม แล้วคุณได้เวียนกลับมาเจอกับกับคนรักเก่าคุณอะแล้วได้อยู่ด้วยกันใหม่คือทีแรกคุณเหมือนกับว่าคุณจะสองจิตสองใจไม่แน่ใจอะไรเงี้ยเออไม่แน่ใจว่า ว่าเอ้ยเราจะกลับมาร่วมชีวิตกันอีกอีกครั้งจะได้หรออะไรแบบเนี้ยเออแต่ว่าในท้ายที่สุดแล้วคุณก็ได้กลับมาอยู่ด้วยกันเหมือนเดิมนะคะเป็นเพราะโชคชะตาจัดสรรนะคะอย่างที่บอกเออแต่ในกรณีคนที่ ไม่เคยไม่เคยมีครอบครัวหรือไม่เคยแต่งงานในกรณีที่ที่อย่างที่แม่หมอบอกค่ะอาจจะแบบว่า ครอบครัวจัดสรรให้จะเป็นคนที่แบบว่ารู้จักกันในเครือญาติในครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยหามาให้คุณก็อาจจะแบบแรกๆคุณก็อาจจะแบบรู้สึกแบบอึดอัดนิดนึงอะเนาะไม่อยากอะไรอย่างเงี้ยเออแต่ว่าท้ายที่สุดคุณก็ต้องอยู่กับเขาค่ะเออเพราะว่าคุณมีโชคชะตามีเออมีโชคชะตาร่วมกันกับเขาอะค่ะมีมีดวงชะตาต่อกันสูงอืมอะไรอย่างเงี้ยถึงแม้คุณไม่อยากอยู่กับเขาเท่าไหร่คุณรู้สึกลำบากใจเท่าไหร่นะคะแต่ว่าสุดท้ายแล้วอะ คุณก็ต้องอยู่กับเขาค่ะเออมันเป็นเหมือนกับว่าโชคชะตาจัดสรรมาอะไรแบบนี้ก็เป็นได้เออ เนี่ยแหละค่ะคนคนนี้อาจจะ ไม่คุ้นละเขาเนาะเออหรืออาจจะทั้งคู่เลยก็ได้อาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างมีรูปร่างหน้าตาดีเออมีความโดดเด่นอะไรบางอย่างในตัวอะไรแบบนี้ก็เป็นได้ เนี่ยแหละค่ะก็ประมาณนี่แหละคือสถานการณ์นะคะเหตุการณ์สถานการณ์สถานที่ที่คุณนะคะจะได้พบได้เจอกับ คนคนนี้เออ โอเคก็ประมาณนี้นะคะสำหรับชาวสำรับเห็นไหมไพ่ใต้สำรับยังเป็น The World เลยค่ะเออค่อนข้างมีความเป็นคู่กันสูงอืม อ่าโอเค ก็ประมาณนี้สำหรับชาวสำรับที่สองนะคะแม่หมอก็ ขอบคุณมากๆเลยสำหรับการเข้ามารับชม แม่หมอในวันนี้นะคะแม่หมอก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ใดๆให้ก็ตามแต่ด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจและเป็นค่าครูให้กันเล็กๆน้อยๆให้แก่แม่หมอนะคะหรืออยากจะดูดวงส่วนตัวนะคะก็สามารถแอดไลน์เข้ามาได้เช่นกันเพื่อให้มั่นใจว่าเป็นดวงชะตาของเรา ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตามวันเดือนปีเกิดนะคะโอเควันนี้นะคะแม่หมอก็ต้องลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าหัวข้อหน้านะคะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณและสวัสดีมากๆเลยค่ะ อ่าเดี๋ยวเราไปต่อกันที่ชาวสำรับที่สามเลยค่ะ อามาค่ะสำหรับคนที่เลือกสำรับที่สามนะคะนี่สำรับนี้นะคะเรามาดูกันเลยว่า คนไม่มีแฟนนะคะ คุณจะได้พบเจอกับความรักนะคะในสถานที่แบบไหนและสถานการณ์แบบใดอ่ามาดูกันเลยก่อนอื่นแม่หมอขอดูพลังงานของชาวสำรับที่สามหน่อยค่ะ พลังงานของพวกคุณเป็นยังไงบ้างคะแม่หมอขอห้าใบค่ะ พลังงานค่อนข้างแรงนะคะเนี่ยไพ่ ไพ่ตกเลย มาแม่หมอขอห้าใบค่ะ โอเคอ่ะมาดู พลังงานของชาวสำรับที่สามเป็นยังไงบ้างเอ่ย เป็นไพ่ครอบครัวขึ้นอีกแล้วนะคะแม่หมอว่าคุณเคยมีความรักเก่าๆที่ฝังใจกับคุณอยู่ไหมอ่ะ แล้วคุณก็เหมือนเฝ้ารอคนคนเนี้ยยังคงมีใจให้แต่คนคนเนี้ยเออไม่ลืมสักทีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ในบางคนคุณอาจเคยมีครอบครัวมาแล้วนะคะอันเนี้ย คล้ายๆกับสำรับที่สองเลยนะ แต่ว่าแต่ว่าชาวสำรับนี่เหมือนกับว่าคุณนะคะยังคงไม่ลืมเขายังคง ไม่ว่าจะมีความสัมพันธ์ใหม่เท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยมันคุณคุณก็เหมือนกับว่าคิดมากไม่กล้ามีหรือกลัวไปแล้วอะไรเงี้ยยังคงคิดถึงเออไม่ไม่อยากมีเพราะว่ายังคงคิดถึง ความทรงจำเก่าๆความสัมพันธ์เก่าๆอยู่อะไรแบบนี้ก็เป็นได้นะคะยังคงนึกถึงวันเก่าๆวันที่ได้เริ่มต้นความสัมพันธ์กันอะไรเงี้ยยังคงแบบว่ายังยังยึดติดกับความสัมพันธ์เดิมๆอะไรอย่างนี้นะคะชาวชาวสำรับเนี่ยคิดถึงเอ่อความสุขเก่าๆที่เคยมีร่วมกันอะไรแบบนี้นะคะสำหรับเลยเลยทำให้คุณยังคงไม่มีแฟนแล้วเหมือนกับว่ายังโสดจนถึงทุกวันเนี่ยอะไรแบบนี้ก็เป็นได้นะคะนี่คือพลังงานของพวกคุณนะคะอาจแต่ในบางคนบางคนบอกว่าฉันยังไม่เคยมีแฟนมาเลยคุณอาจจะมีคนที่คุณชอบอยู่แล้วคุณน่ะเหมือนกับว่าก็ก็ใฝ่ฝันเนอะอยากที่จะสร้างครอบครัวกับเขาอยากที่จะลงเอยกับเขามีความสุขกับเขาในอนาคตอะไรแบบนี้เออเหมือนกับว่ามีเหมือนกับว่าแม่หมอมีความรู้สึกเหมือนคุณรอคอยใครบางคนน่ะเออรอคอยความรัก เออ ความรักของ ของคนคนเนี้ยอยู่อ่ะ เออแล้วก็อีกกรณีหนึ่งนะเอออีกกรณีหนึ่งในกรณีคนที่บอกว่าเอ้ยฉันไม่เคยชอบใครเลยอะไรเงี้ยฉันไม่เคยเฝ้ารอใครทั้งนั้นนะคะเออคุณน่ะ เออคุณน่ะยังไม่อยากยังไงดีเขาเรียกว่าอะไรยังไม่อยากรีบร้อนที่จะมีใครอ่ะคือคือคุณน่ะค่อนข้างใฝ่ฝันเอาไว้ค่อนข้าง เออเยอะอะใฝ่ฝันแล้วก็คาดหวังเกี่ยวกับการมีความสัมพันธ์หรือมีครอบครัวที่ค่อนข้างเยอะคือคุณจะเฟ้นหาเรื่องหานิดหนึ่งอะไรเงี้ยคือฉันจะรอความรักที่เหมาะสมกับฉันเท่านั้นอะไรประมาณนี้ค่ะเออคนที่จะเข้ามาเติมเต็มให้ฉันได้คนคนนั้นจะต้องเป็นคนที่เหมาะสมกับฉันเท่านั้นถ้าไม่ใช่ฉันก็จะขอครองโสดจะขออยู่คนเดียวดีกว่าอะไรประมาณนี้ค่ะเออเนี่ยแล้วก็คือพลังงานนะคะของชาวสำรับนี้นะลองไปคิดดูว่าคุณเนี่ยเป็นแบบไหนแล้วกันเออแม่หมอก็อ่านอ่านให้สามแบบนะคะ อ่านให้สามแบบเพราะว่ามันเป็นพลังงานโดยรวมไงเออ เราก็ไม่รู้ว่าเรื่องราวของใครนะคะก็เลยดูให้แบบหลายๆแบบอ่ะทีนี้เรามาดูแล้วคุณนะคะมีโอกาสที่จะได้พบรัก ในสถานการณ์แบบไหนแล้วก็สถานที่แบบไหนคะแม่หมอก็ขออีกห้าใบค่ะ ห้าดาบเออ มีห้าดาบด้วย ว่าคุณจะได้คู่เป็นพวกชาวต่างชาติอะไรอย่างนี้หรือเปล่าอ่ะคุณ เออคุณมีโอกาสที่จะได้พบรักกับ พบรักจากการเดินทางนะการเดินทาง ไกลอะไรเงี้ยการไปเที่ยว ไปเที่ยวต่างประเทศอะไรแบบนี้ก็เป็นได้นะคุณมีแนวโน้มที่จะได้คู่เป็นชาวต่างชาติด้วยนะเออที่เป็นเป็นเป็นคู่ที่ค่อนข้างอยู่กันไกลอยู่กันคนละที่อะไรเงี้ยคุณอาจจะแบบได้ได้พบรักจากการที่คุณเดินทางอาจจะเดินทางไปท่องเที่ยวแสวงหาประสบการณ์อะไรใหม่ๆของคุณน่ะเออจากการเดินทางไกลอะไรเงี้ยคุณจะไปพบกับคนคนนี้ค่ะแล้วก็เป็นรักที่ค่อนข้างที่จะอยู่อยู่กันคนละที่อะไรเงี้ย แต่ว่าคนนี้แม่หมอมีความรู้สึกว่าเขาเป็นคนที่ค่อนข้างกวนๆนิดนึงเออในความรู้สึกของแม่หมอที่แม่หมอสัมผัสได้เขาเป็นคนที่ค่อนข้างกวนๆทะเลนนิดนึงแล้วก็มีมีความเป็นเออมีความเป็นมีเสน่ห์เออมีมีความ เป็นคนมีเสน่ห์เออเป็นคนมีเสน่ห์แล้วก็ค่อนข้างเป็นคนที่มีความสามารถหลากหลายอะไรเงี้ยเออคุณคุณกับเขาว่าเขาเขาจะออกแนวกวนๆคุณอะคุณ เหมือนกับว่าชอบชวนทะเลาะชอบชวนเถียงกันอะไรเงี้ยเออแต่ผลที่สุดก็คือแอบชอบกันนั่นแหละอะไรประมาณเงี้ยเออเนี่ยแหละค่ะคือคือคู่ของคุณนะคะแนวโน้มนะเออคุณมีโอกาสที่จะได้พบรักกับ กับคนกับคนไกลคนต่างชาติอะไรแบบนี้ก็เป็นได้ถ้าไม่ใช่คนต่างชาติก็เป็นอาจจะแบบ เป็นเป็นคนเชื้อชาติเดียวกันนี่แหละแต่ว่าไปเจอกันจากการเดินทางไกลการไปเที่ยวอะไรเงี้ยเออเขาอาจจะไปทำงานอยู่อยู่ไกลแล้วคุณไปเที่ยวก็ไปเจอกันพอดีอะไรเงี้ยแล้วก็คือเหมือนกับว่าต้องต้องอยู่ห่างไกลกันพอคบกันแล้วก็คือต้องอยู่ไกลกันอยู่ดีนะคะเพราะว่าเขาก็ต้องติดติดการทำงานอยู่ที่นั่นอะไรแบบเนี้ยเออ แล้วก็คนคนนี้เป็นคนที่อาจจะ มีหน้าที่การงานดีมั่นคงทางด้านของการเงินแล้วอะไรเงี้ยก็เป็นได้ถ้าคุณได้เจอเขาได้อยู่เขานะคุณไม่ต้องห่วงอะไรเลยสบายเลยเออคนคนเนี้ยนี่แหละค่ะก็คือเหตุการณ์และสถานการณ์ที่จะได้เจอกันตอนตอนเจอกันอาจจะมีการเถียงมีการอย่างที่บอกเขาอาจจะเป็นคนกวนๆไงเอออาจจะมีอาการกวนโอ้ยคุณอะไรอย่างเงี้ยกวนๆพูด ทำเป็นหยอกทำเป็นอะไรทำให้คุณอารมณ์เสียเอออาจจะมีการคุณอาจจะไม่ค่อยชอบหน้าเขาในในทีแรกนะเอออาจจะมีการไม่ชอบหน้ากันในทีแรกเถียงกันในทีแรกแต่แต่คนนี้แหละค่ะเออคุณอาจจะมีแนวโน้มที่จะพบรักกับคนคนนี้แหละคนแบบนี้แหละโอเคก็ประมาณนี้นะคะสำหรับชาวสำรับนี้นะคะโอ้พลังงานค่อนข้างดีรับพลังงานดีๆบวกๆไปเลยอ่ะ ไพ่ใต้สำรับเป็นเจ็ดดาบด้วยนะ ในบางคนคุณอาจเคยฝันเห็นเขาแล้วหรือเปล่า ก็เป็นได้เนาะเพราะว่าบางบางคนเนี่ยมันมีนะคะ คนที่แบบว่า เอ่อที่จะต้องได้ได้เจอกันได้พบรักและเป็นคู่กันนะเรามักจะฝัน ฝันเห็นหน้าฝันถึงเขาลางๆอะไรแบบเนี้ยเออ มีนะในบางคนมีนะอ่าโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะคะสำหรับสำหรับชาวสำรับที่สามนะแม่หมอก็ขอบคุณมากๆเลยสำหรับการเข้ามารับชมนะคะแม่หมอก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ใดๆให้แม่หมอก็ตามแต่นะถือว่าเป็นกำลังใจและเป็นค่าครูให้กันเล็กๆน้อยๆนะคะใครอยากดูดวงส่วนตัวก็แอดไลน์เข้ามาได้เลยนะคะ เพื่อที่จะได้รู้ว่าเป็นพลังงานเป็นดวงชะตาของเราจริงๆเนาะร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะตามวันเดือนปีเกิดโอเคก็วันนี้ก็ประมาณนี้นะคะแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าหัวข้อหน้านะคะสำหรับวันนี้แม่หมอก็ต้องลาไปก่อนนะคะขอบคุณและสวัสดีมากๆเลยค่ะไปแล้ว